มาครับมาดูต้มยำรวมมิตรนะครับผมวันนี้จะมาทำต้มยำรวมมิตรให้กินนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆมาดูกันนะครับผมว่าต้มยำรวมมิตรของผมจะหน้าตาเป็นแบบไหนนะครับนี่นะครับ นี่ก็ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับใส่ลงไปเลยนะครับผมนะครับก็ต้มให้น้ำร้อนๆนะครับผมนะครับ วันนี้เราจะมากับ หมูหมึกกุ้งนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่าหน้าตาของต้มยำรวมมิตรของเชฟพ่อห้างนะครับผมหน้าตาจะเป็นแบบไหนนะครับว่าจะกินได้ไหมนะครับ เดี๋ยวรอไฟให้แรงๆก่อนนะครับ ต้มน้ำให้เดือดๆนะครับ บรรยากาศดีมากเลยครับ นะครับเป็นหลังของผมเนี่ยก็เป็นทุ่งนานะครับผมนะครับ บรรยากาศสดชื่นมากเลยแต่วันนี้ลมค่อนข้างแรงนะครับ เราก็ใส่ผักด้วยนะครับ ก็จะมีแครอทกับหอมใหญ่นะครับวันนี้ เดี๋ยวรอน้ำมันเดือดนะครับผมต้มน้ำ ให้มันเดือดร้อนนะครับ เราก็ใส่ข่าตะไคร้ลงไปนะครับ นี่ก็ มีมะขามเปียกด้วยนะครับเดี๋ยวเราก็ใส่มะขามเปียกลงไปนะครับ มะขามเปียกลงไปนะครับ ก็ใส่พริกไปด้วยนะครับผม จะได้เพิ่มรสชาติความเผ็ดนะครับ นี่นะครับ ใส่พริกลงไปนะครับ น้ำจะร้อนแล้วนะครับ น้ำร้อนนะครับผมเราก็ใส่ลงไปก่อนนะครับ ใส่หมูหมึกกุ้งลงไปเลยนะครับ นี่สูตรเด็ดนะครับ นี่เราก็ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปนิดหน่อยนะครับผม จะได้เพิ่มความอร่อยนะครับ เดี๋ยวเราก็ปิดฝาแป๊บหนึ่งนะครับผม นี่นะครับ มาดูกันครับเพื่อนๆนะครับน่าจะสุกแล้วนะครับ นี่นะครับโอ้สุกแล้วนะครับผม นะครับก็เรียบร้อยนะครับผม นะครับพร้อมเสิร์ฟครับ นี่นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่า เชฟพ่อห้างนะครับผมทำจะกินได้ไหมนะครับเดี๋ยวลองชิมให้ดูนะครับ นี่นะครับหน้าตาของเขานะครับผม ครับ นี่ก็เสิร์ฟด้วยข้าวเปล่านะครับผมนี่ได้มีข้าวเปล่ามาด้วยนะครับ นี่นะครับ พร้อมข้าวเปล่านะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยครับผม มาชิมกันนะครับ อร่อยมากครับเพื่อนๆนะครับผมมากินต้มยำด้วยกันครับผมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณมากๆนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับผม